ถ้าคุณคิดว่าโจรสลัดคือเรื่องในหนัง คุณคิดผิด เพราะไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีโจรสลัดที่ทำให้ทั้งโลกต้องกลัว พวกเขาไม่ใช่ดาบ แต่ใช้ปืน และเหยื่อของพวกเขาคือเรือสินค้าที่เลี้ยงทั้งโลก พวกเขาคือโจรสลัดโซมาเลีย โซมาเลียเคยมีรัฐบาล แต่สงครามกลางเมืองทำให้ทุกอย่างพัง เมื่อประเทศไม่มีใครคุม ทะเลก็ไม่มีใครดูแล และช่องว่างนี้เปิดทางให้ความรุนแรงถือกำเนิด ชาวโซมาเลียจำนวนมากมีอาชีพเป็นชาวประมง แต่เรือประมงต่างชาติเข้ามาจับปลาอย่างผิดกฎหมาย ปลาหาย รายได้หาย ชีวิตพัง ตอนแรกพวกเขาอ้างว่าปกป้องทะเล แต่เมื่อเงินค่าไถ่มากกว่าการหาปลาเป็นร้อยเท่า ผู้ปกป้องกลายเป็นโจร เรือเร็วลำเล็ก ไล่เรือสินค้าขนาดยักษ์ ปืน AK-47 และ RPG การปล้นกลางทะเล ลูกเรือถูกจับ บางคนอยู่นานหลายเดือน ไม่มีทางหนี ไม่มีใครรู้ว่าจะรอดหรือไม่ ค่าไถ่บางครั้งสูงถึงหลายล้านดอลลาร์ มีนายทุน มีคนเจรจา โจรสลัดกลายเป็นธุรกิจ เมื่อการปล้นกระทบทั้งโลก กองทัพเรือนานาชาติก็เข้ามา ทะเลที่ไร้กฎหมายเริ่มมีผู้คุม หลังปี 2013 การปล้นลดลงอย่างมาก หลายกลุ่มสลาย บางคนถูกจับ ยุคทองจบลง โจรสลัดทำผิดไม่มีข้อแก้ตัว แต่พวกเขาก็เกิดจากโลกที่ไม่เป็นธรรม คำถามคือ ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบ
หลังปี 2013 โลกเริ่มพูดถึงโจรสลัดโซมาเลียน้อยลง ข่าวการยึดเรือหายไป ค่าเบี้ยประกันลดลง เส้นทางเดินเรือกลับมาเป็นปกติ เหมือนทุกอย่างจะจบลงแล้ว แต่ความจริงคือ โจรสลัดไม่ได้หายไป พวกเขาแค่เงียบลง ชายฝั่งโซมาเลียยังคงยาวหลายพันกิโลเมตร รัฐบาลยังอ่อนแอ ความยากจนยังเหมือนเดิม ชาวประมงบางคนยังไม่มีเรือ ไม่มีปลา และไม่มีทางเลือกใหม่ ตราบใดที่ต้นตอเหล่านี้ยังอยู่ เมล็ดพันธุ์ของโจรสลัดก็ยังไม่ตายไปไหน ในบางช่วงเมื่อกองทัพเรือนานาชาติลดกำลัง การโจมตีเล็กๆ ก็เริ่มกลับมาให้เห็นอีกครั้ง ไม่รุนแรงเท่าเดิม ไม่โด่งดังเหมือนเดิม แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าปัญหานี้ยังไม่ถูกแก้จริงๆ คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ เราปราบโจรสลัดได้หรือยัง แต่คือเราสร้างชีวิตที่ดีกว่าให้คนริมทะเลเหล่านั้นแล้วหรือยัง เพราะถ้าโลกยังต้องการเส้นทางเดินเรือที่ปลอดภัย แต่ไม่สนใจคนที่อยู่ข้างทาง วันหนึ่ง โจรสลัดอาจกลับมาอีกครั้ง ในชื่อใหม่ ด้วยอาวุธใหม่ และความสิ้นหวังแบบเดิม ทะเลไม่เคยเลือกข้าง มันเพียงสะท้อนสิ่งที่มนุษย์ทิ้งไว้ให้มัน